เฮลโลสวัสดีครับ เรามาดูสถานการณ์หลังจากมีการรวมเซิร์ฟระหว่างมังกรฟ้าหนึ่งกับมังกรฟ้าสองกันนะครับ ซึ่งซีซั่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายเลยครับ เรามาดูตารางการยึดเมืองก่อนครับ ผมจะไล่ตามนี้เลยนะครับ เมืองตุนหวงเป็นของไทนี่นะครับ เมืองอันติ้งเป็นของสามก๊ก เอ็กซ์ วาย แซด นะครับ เมืองปักไห่เป็นของสามก๊กครับ วูไวเป็นของทีนี่นะครับ เฮอเจียนเป็นของสามก๊กครับ กุ้ยหยางเป็นของเซ็กทอยครับ เมืองจี้เป็นของพารากอนครับ เมืองหลินจือเป็นของพารากอนครับ เมืองหลางหยาเป็นของพารากอนครับ เมืองเจี้ยนเย่เป็นของเซ็กทอยครับ เมืองเตียงสาเป็นของเซ็กทอยครับ เมืองบูเหลงเป็นของเซ็กทอยครับ เมืองยูนานเป็นของไทนี่ครับ เมืองเหยียนเหมินเป็นของพารากอนครับ ซึ่งตอนนี้ยังมีห้าเมืองที่ว่างอยู่ครับ ลองดูความเป็นไปต่อไปครับว่าจะมีกิลด์ไหนที่สามารถยึดเพิ่มได้อีกหรือเปล่า และเมืองหลวงลั่วหยางครับ ใครจะเป็นคนยึดได้ ใครจะเป็นกิลด์หนึ่งในใต้ล่านะครับ ซีซั่นนี้ดูไปยาวๆครับ มาดูอันดับพันธมิตรกันนะครับ อันดับหนึ่งจกก๊กครับ เป็นของพารากอนครับ พารากอนได้เป็นหัวกิลด์เป็นเตี๋ยวไก่แล้วนะครับ จากองค์ชายใหญ่ครับ อันดับสองเป็นเล่าปีครับ เปลี่ยนจากซิตอมเป็นเชียปอวี่ครับ อันดับสามเป็นกิลด์สามก๊ก เอ็กซ์ วาย แซด ครับ เป็นคุณนกน้อยครับ อันดับสี่เป็นไทนี่เฮดครับ จากคุณเรนโบว์ครับ อันดับห้าเป็นเซ็กทอยครับ จากแอนดี้หวงครับ มาดูอันดับเลเวลของตัวผู้เล่นกันบ้างครับ ตอนนี้สูงสุดมีสองคนครับ เวลสามสิบสาม คือท่านเตี๋ยวไก่กับสตาร์แพทครับ ซึ่งบอกว่าใช้ทรัพยากรในการอัพเมืองเนี่ยเยอะมากถึงมากที่สุดครับ ต่อมาเรามาดูพลังลบที่เยอะที่สุดกันบ้างครับ คือท่านเอ็นได้ห่วงครับ ซึ่งมีพลังลบเยอะที่สุดในอันดับของเกมเลยนะครับ ซึ่ง top ยี่สิบ เนี่ยโหดๆกันทุกคนเลยนะครับ อันนี้คืออันดับการบูชาของสมาชิกในเกมนะครับ หนึ่งคนเนี่ยสามารถบูชาได้สามครั้งต่อวันนะครับ เรามาดูอันดับตัวละครกันบ้างครับ ซึ่งขุนพลตามภาพเนี่ยแม็กซ์สุดแล้วนะครับ ไม่สามารถอัพต่อได้แล้ว ขุนพลสีเทาจะมีตัวทักษะ สิบสี่ และ สิบห้า ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเป็นสีเทาได้ อย่างตัวทักษะ สิบสาม เนี่ยจะออกเป็นสีแดงส้มๆหน่อยนึงครับ เรามาดูศาสตราวุธกันบ้างครับ โหสุดๆครับ แค่อาวุธเนี่ย ก็สามารถตีผมได้ทั้งทีมแล้วนะครับ การที่จะอัพศาสตราวุธให้ได้ตามภาพเนี่ย ใช้ของเยอะมากเลยนะครับ การอัพดาวเนี่ย จะต้องกินศาสตราวุธสีแดงตัวอื่นเข้าไป เพื่อที่จะอัพดาวได้นะครับ ลองมาติดตามคลิปหน้ากันดูครับว่าลั่วหยางเนี่ยเลเวลหกเนี่ย ใครจะดึใครจะยึดได้นะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรอยากทราบเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตัวอย่าง สวัสดีครับ